ตรงรุ่นตรงโมเดลตรงปีไม่มีลากจดนะครับตรงลายผลิตเป็นตัวท็อปสุดวันนี้ก็เลยมาพูดคุยกับ เอฟ ซี มงคลคาหน่อยนะครับมาซื้อมาใช้แต่ผมขออนุญาตขายก่อนนะครับเจ้านายนะครับ <laughs> ก็หน้าจอเป็นกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับตรงกลางก็จะเป็นแบบดิจิตอลเลยเห็นไหม ซึ่ง วิ่งออกจากท่าเรือแล้วก็วิ่งมาขึ้นรถสไลด์ผมก็สิบหกกิโลคาดหวังใน ในแพลตฟอร์มรถคุกกี้บ้านเราเนี่ยอยากจะได้แบบนี้แหละ ก็คือ พับแบบไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้า เบาะแถวสามพับไฟฟ้าสำหรับออปชั่นตัวท็อป ที แซด จี ตัวนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ต้องบอกว่าวันนี้นะครับจะบอกว่าวันนี้จะพูดคำว่ารีวิวรถมือสองได้หรือเปล่านั้นก็ไม่เชิงครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถนะครับเป็นรถใหม่ที่เจ้านายผมตั้งใจที่จะซื้อมาใช้เองนะครับเป็นรถที่ท่านซื้อรถใหม่มา ตั้งใจว่าจะมาใช้เองแต่ไม่เป็นไรผมเห็นว่าเป็นรถรุ่นใหม่แล้วก็รูปลักษณ์ body สวย นะครับสวยดีขอรีวิวหน่อยนะครับขอรีวิวให้กับ เอฟ ซี ช่องมงคลคาหน่อยแล้วกัน วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆ Exclusive สุดๆผมอยู่กับพาโดรุ่นปัจจุบันนี่แหละนะครับพาโด จี ดี เจ หรือว่าพาโดหนึ่งห้าหนึ่งนะครับรหัสรถเลขถังคือหนึ่งห้าหนึ่ง สองจุดแปด ที แซด จี สองพันยี่สิบสามนะครับ สองจุดแปด ที แซด จี สองพันยี่สิบสาม ตรงรุ่นตรงโมเดลตรงปีไม่มีลากจดนะครับตรงลายผลิตเป็นตัวท็อปสุดวันนี้ก็เลยมาพูดคุยกับ เอฟ ซี มงคลคาหน่อยนะครับไม่เป็นไรถ้ามีคนซื้อผมก็ขายนะครับ เพราะว่าเจ้านายผมตั้งใจจะซื้อมาขับซื้อมาใช้ด้วยขายไปด้วยนั่นแหละสไตล์สไตล์สไตล์ของท่านอยู่แล้วนะครับแต่รถมาถึงก่อน ผมขอรีวิวก่อนแล้วกันก็นี่จะเป็น พาโดนะครับพาโดในในตระกูลหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งที่ให้ฟังก์ชันออปชั่น ครบมากที่สุด ครบมากที่สุดให้เทคโนโลยีมาครบมากที่สุดคือเป็นรถที่ขับแบบ on-road ได้ แบบนิ่มนวล หรือว่าขับแบบออฟโรดหนักๆเลยก็แจ๋วเช่นเดียวกัน นะครับเพราะว่าเพิ่มออปชั่นจากตัวเดิมมาพอสมควรจากตัวหนึ่งรหัสตัวถังหนึ่งห้าศูนย์มาหนึ่งห้าหนึ่งตัวนี้ นะอย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับก็จะเป็นกิวหน้าใหม่ นะครับเป็นกิวหน้าใหม่เป็นกิวหน้าใหม่เพราะว่าตัวก่อนกิวนี้ก่อนก่อนกิวหน้านี้ก็จะเป็นตัวย้อย นะครับที่เป็นหนึ่งห้าศูนย์ตัวย้อยก่อนที่จะเป็นหน้าหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็หน้าตัวนี้ก็จะเป็นหน้า Full แอล อี ดี เหมือนกัน นะครับเป็นหน้า Full แอล อี ดี นะครับไฟหน้า beam นะครับก็คือ บี ไอ beam ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติปรับสูงต่ำอัตโนมัติ แต่ที่เพิ่มมาเลยก็คือ กล้องรอบคัน นะครับมีกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคัน แล้วก็มี Adaptive Cruise Control นี่คือตัวที่ Prado ไม่เคยมีมาก่อน นี่ Prado ไม่เคยมีมาก่อนและหลายคนก็ทราบดีนะครับถ้ารีวิว ในเรื่องของ ราคงราคาเนี่ยนะครับเพราะว่าในเมื่อ นายเขาซื้อเป็นชุดจดออกมาจากนะครับออกมาจากผู้นำเข้าแล้ว ต้องบอกว่าผมกล้าที่จะขายในราคานี้เลย นะครับสามารถเช็คราคาได้ นะครับสามล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะเผื่อใครสนใจ นะครับ เดี๋ยวถ้าขายได้เดี๋ยวเจ้านายผมค่อยหาคันใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องยนต์ให้ดูก่อนเพราะว่านี่เป็นนะครับ นี่จะบอกว่าเป็น เทคโนโลยีปัจจุบันเทคโนโลยีปัจจุบันของทาง เครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี ของ Toyota นะครับที่วางใน Fortuner บ้านเราแล้วก็ในตัว Land Cruiser Prado นะครับ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High หรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงนะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองร้อยสี่แรงม้าบิดห้าร้อยนะครับเพียงเพียงพอแน่ๆนะครับเพียงพอแน่ๆกับการใช้งานในบ้านเรา เพราะว่าด้วยแรงบิดขนาดนี้นะครับ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยนิวตันเมตรม้าตั้งสองร้อยสี่ตัวเนี่ย บ้านเราคงไม่คงคงไม่มีถนนให้วิ่งถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนอันนี้เราเปรียบเทียบให้เห็นนะฮะไอ้เรื่องบอดี้โครงสร้างไม่ต้องไปดูนะเพราะว่าคันนี้เอง ยังยังยังไม่มีอะไร รถใหม่ยังไงก็อย่างนั้นก็รถใหม่นี่แหละนะครับ <laughs> เพราะว่านายผมอยู่ญี่ปุ่นอยู่เลยนะครับเจ้าของรถยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่ยังไม่กลับมานะครับผมชิงรีวิวก่อนนี่อันนี้มี AdBlue ให้ด้วยนะครับมาก็ เขาเรียกว่าอะไรต้องรักโลกรักโลกนะครับรักโลกเนี่ย AdBlue นะครับเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี สองร้อยสี่ ม้า แรงมากนะครับผมเคยขับตัว ตัวที่เป็น ที่เป็นตัว ที เอ็กซ์ แอล ไม่ใช่ตัวท็อปนะ ไม่ใช่ตัวท็อปตัว ที เอ็กซ์ กับตัว ที เอ็กซ์ แอล อ่ะเคยลองแล้ว แต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ลองเพราะว่ารถใหม่ นะครับรถใหม่รถใหม่ยังไม่ลองไม่กล้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้น นะครับเพราะว่าขับขึ้นจากท่าเรือมาวิ่งไปประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าโลประมาณนี้นะครับนี่คือ อ่าด้านหน้าของเจ้า หนึ่งห้าหนึ่ง ที แซด จี นะครับที่เป็นตัวท็อปที่ให้ฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะครับฟังก์ชันออปชันและเทคโนโลยีที่เป็นปัจจุบันของทาง Toyota นะครับก็เพิ่งได้มาในตัวนี้นะครับก็ตัวท็อปก็จะเป็น Max นะครับ Max Two Tone สิบเก้า นิ้วนะครับ Max Two Tone สิบเก้า นิ้ว สองหกห้า ห้าห้า สิบเก้า นะครับก็เป็นสเปคที่ทาง Toyota เลือกใช้ทั้ง ทั้ง ใน Fortuner บ้านเราแล้วก็ Prado ก็คือ Dunlop Grand Tech นะครับแต่นี่เป็นถ้าเป็น ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็นขอบ Max สิบแปด นะครับเป็น Max สิบแปด นิ้วนะและ ต้องจริงๆมันต้องไปดูภายใน คือถามว่าด้วยบอดี้ข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่เห็นความแตกต่าง ในตัว หนึ่งห้าศูนย์ ตัวก่อน แล้วก็ตัว Low หรือว่าตัว ที เอ็กซ์ หรือว่า ที เอ็กซ์ แอล นะครับนี่อย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้ ก็ เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็คือออโต้สีบานได้อยู่แล้วนะครับเขา เขาเขาขี้เกียจเอาใส่หรือเปล่าไม่แน่ใจ รุ่นก่อนๆของโตโยต้าถ้าเป็นออโต้เขาจะใส่ออโต้ตรงนี้แต่มันลอกไงทีนี้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ข้างล่างเลยเป็นออโต้ก็คือกระจกออโต้กันหนีบทั้งสี่บานนะครับและก็มีเซตนะครับเมมเมมสองตำแหน่ง นะครับเมมสองตำแหน่งเบาะปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับเบาะปรับไฟฟ้า นะ นี่เหมือนที่ผมบอกแล้วที่เพิ่มมานะครับและที่เพิ่มมา ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่า จะไม่เท่าไหร่เพราะว่าคันนี้เองเนี่ยซื้อมาใช้แต่ผมขออนุญาตขายก่อนนะครับเจ้านายนะครับ <laughs> ก็หน้าจอเป็นกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับตรงกลางก็จะเป็นแบบดิจิตอลเลยใช่ไหม วิ่ง วิ่งออกจากท่าเรือแล้วก็วิ่งมาขึ้นรถสไลด์ผมก็สิบหกกิโลนะครับไม่ไม่ยังไงก็อย่างนั้นก็เหมือนที่ผมบอกว่าเทคโนโลยีที่เพิ่มมาให้นะครับก็จะมีกล้องรอบคันมี Blind Spot Monitor นะครับ บี เอช เอ็ม ที่ที่ที่ได้มานะครับแล้วก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับมี keep lane เตือนออกนอกเลนดึงกลับเลนนะครับเตือนกันชนด้านหน้าที่ ตัวก่อนยังไม่มีแล้วตัวนี้ได้มาแล้ว คือจึงจึงกลายเป็นรถออฟโรดที่ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย นะครับบุกได้ลุยได้ on-road ได้ออฟโรดดีฟังก์ชันครบนะครับนะแล้วก็มี Paddle Shift นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดแล้วก็มีเกียร์มือให้เฉพาะตัว ที แซด จี นะผมบอกว่าราคาพิเศษมากๆนะนะครับเพราะว่านายสายตรงมาจากญี่ปุ่นว่าถ้าสออยากจะรีวิวก็รีวิวเลยนะครับให้ สามจุดเก้าเก้า ล้านนะครับ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับนี่เพราะปกติแล้วเนี่ย second hand รถที่เป็นรถมือสองใช้งานมาแล้วเนี่ยผมก็จะขายอยู่ประมาณสักสาม สามจุดสี่ สามจุดห้า แต่นี่เพิ่มนิดหน่อยใครสนใจก็สามารถ สายตรงมาได้เลยนะครับนี่ นะครับก็ตำแหน่งเกียร์ก็เหมือนเดิมก็เป็นหก สปีดเหมือนกับตัวย้อยนะครับเป็นหก สปีดแต่เพิ่มนะครับเพิ่มแบบโหมดการขับขี่เป็นทางเลือกนะครับก็จะมีแบบ ขับนิ่มๆประหยัดประหยัดหน่อยนะครับอย่าง Comfort Eco หรือจะขับแบบกลางๆอย่าง Normal แต่ที่เพิ่มมาเลยคือจาก Power Mode หรือว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยก็คือ Sport Plus ก็จะเป็นตัวที่ทำความเร็วสูง นะครับทำความเร็วสูงได้ คือมันเป็น All four อยู่แล้ว ตัวนี้เป็น four wheel full time นะครับเป็น four wheel full time อยู่แล้ว นะครับขับสี่ตลอดเวลา นะครับมีปุ่มปรับเหมือนกันนะครับขับขับสี่ สี่ low มีเหมือนกัน แต่นี่คือเป็นสเปคที่สั่ง สั่งประกอบมาจากโรงงานไม่ได้มาเปลี่ยนจอที่ไทย นะครับเหมือนตัว Low เป็นจอ touch screen นะครับเป็นจอ touch ที่ประกอบมาจากโรงงาน ที่รองรับนะครับ T-Connect Apple CarPlay แล้วก็กล้อง รอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคัน นี่คือเทคโนโลยีที่ให้มาเป็นแอร์แยกเป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับเป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวา และก็เนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวผมเคยรีวิวตัว ที เอ็กซ์ แอล ไป ที เอ็กซ์ ไปก็จะมีแค่ปุ่มปุ่มบิด ปุ่มบิดของ low high แล้วก็ traction นะครับตัวนี้ก็จะเป็น traction control นะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย วี เอส ซี เดี๋ยวเราเรียก วี เอส ซี นะครับแล้วก็อันนี้ออก start เอ่อ สอง เอ็น ดี ออก start เกียร์สองนะครับอันนี้ปุ่มปิดถุงลมเวลาเราถอดเช็คช่วงล่างนะครับปุ่มปิดถุงลมแล้วก็ปรับสูงต่ำ นะครับปรับสูงต่ำได้ นะครับ นี่ก็เป็น Mud Terrain System นะครับ ก็เป็นการปรับโหมดนะครับปรับโหมดตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยการใช้โหมดที่เป็นโหมดการขับขี่ห้าโหมดที่เขาให้มาเนี่ยต้อง ต้องเป็นอ่า four low นะครับต้องเป็น four low นะครับแบบสะเทินน้ำสะเทินบกลุยน้ำลุยโคลนลุยหิมะลุยทะเลทรายเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับใช้ปุ่มนี้พร้อมกับที่เป็น four low แล้วก็ทางลาดชัน แล้วก็ diff lock นี่คือฟังก์ชันที่ให้มาแบบใช้งานง่าย เห็นแล้วสามารถใช้งานได้ทันทีไม่ ไม่มีแบบระบบซับซ้อนนี่คือตัวนี้ นะครับเป็นครั้งแรกที่ Prado หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งนะครับให้มานะครับใน Land Cruiser Prado ยังไม่เคยมีแล้วก็เบาะนะครับ ปรับอุณหภูมิเบาะพัดลมเบาะ นะ มีที่ชาร์จไฟให้แล้วก็มี ยู เอส บี เอ ให้แต่เบรกมือสไตล์ออฟโรดยังคงเป็นเบรกมือแบบดึงธรรมดาไม่ใช่ไฟฟ้า นะครับอาจจะออกแบบมาด้วยความที่เป็นแบบลักษณะลุยด้วยนะครับแบบปัญหาระบบระบบอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกับเบรกมือไฟฟ้า ทางโตโยต้าก็เลยยังคงใช้แบบนี้อยู่ นะครับไม่ได้ไม่ได้กักนะนะครับก็จะเป็นซันลุงซันรูฟแล้วก็มีโทรฉุกเฉิน เอส โอ เอส ด้วยนะครับสำหรับรถหรูๆทุกวันนี้จำเป็นที่จะต้องมีเทคโนโลยีความปลอดภัยในการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเช่นเดียวกันนะครับนี่ ก็ก็จะพูดถึงเหมือนรถใหม่นิดนึงนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถใหม่เลยนะครับเป็นรถใหม่เลยกิ๊บกิ๊บนะครับเป็น push start กุญแจก็มีสองชุดอยู่แล้วนะครับก็ยังถือชุดจดอยู่นะครับยังไม่แน่ใจว่าถ้านายผมใช้ต่อถ้ายังถ้าผมรีวิวไปแล้วยังขายไม่ได้นายก็จะใช้ป้าย ไม่หนึ่งสี่ตัวก็เก้า เก้า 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 สี่ตัวนะแน่มีขิงเล็กน้อยในเรื่องของทะเบียนรถนะครับ เนี่ยใครสนใจอยากจะได้ Prado หนึ่งห้าหนึ่ง สองจุดแปด ที แซด จี ที่มีมงคลคา ซื้อมาใช้ไปด้วยขายไปด้วยแต่ยังไม่ได้ใช้ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท นะต้องบอกว่า ทราบกันดี เอฟ ซี เล่น Prado อยู่ก็ต้องมีสี่ล้านกว่านะครับสี่ล้านกลางสี่ล้านปลายต้องมีนะตอนเปิดตัวและ ผมบอกอย่างนี้ก็คือผมไม่ได้เอาตัวแบบ ตัวตัวก่อนนะมาเลหลังมาเลหลังขายแล้วมาเฮ้ยพูดไม่จริงนี่ นะครับ โมเดล สองพันยี่สิบสาม เลยรถปีนี้เลย นะครับเล็ดรถปีนี้เลยนะครับ อ่าเช็คเบลได้ทุกจุดนะครับนี่ ไม่มีบอกว่าไอเอารถโมเดลยี่สิบสองมาเทราคาเล่นมาดั้มราคาไม่ใช่นะฮะตัวนี้คือ ส สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสาม เต็มเต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วยนะครับเนี่ยก็เหมือนกันเหมือนรถใหม่วารันตรง warranty มีครบหมด นะครับก็ยังเป็นสไตล์เดิม ยังเป็นสไตล์เดิมก็คือ ประตูเปิดข้างๆนะครับประตูเปิดด้านข้าง เหมือนเดิมนะครับประตูเปิดด้านข้างเหมือนเดิมแล้วก็เปิดจากนี้ก็ได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนี่ถ้าเราเปิดแบบ ไม่ต้องการแบบเปิดก็วางของได้ก็ปิดตรงนี้ลงเปิดได้สองแบบเหมือนเดิมนะครับเปิดออกข้างเหมือนเดิม นี่ เนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังใน ในแพลตฟอร์มรถคุกกี้บ้านเราเนี่ยอยากจะได้แบบนี้แหละ ก็คือ พับแบบไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้า เบาะแถวสามพับไฟฟ้าสำหรับออปชั่นตัวท็อป ที แซด จี ตัวนี้ นะ ไม่แน่ใจว่าเจ้าคุกกี้บ้านเรา จะออกแบบมา เหมือนรุ่นพี่ใหญ่เขาได้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าพื้นที่ก็ก็โอเคดี นะครับวางคงวางของได้ไม่เกะกะไม่สั่นไม่คลอนเวลาวิ่งนะครับแอบกระซิบนิดนึงแต่คิดว่าแว่วๆมาว่าอาจจะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนของคุกกี้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนของคุกกี้นะนี่คือ รถ ใหม่นะครับรถใหม่ เอามารีวิว confirm เอามารีวิว confirm มาพูดคุยในเรื่องของสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวแพลตฟอร์มก่อน เพราะว่ายังไงเสียตัว Prado ไม่จะเป็น ตั้งแต่ออกมาเลยนะครับตั้งแต่ตัว เก้าห้าตัวหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง Prado ก็เป็นรถที่ครองใจพี่น้องชาวออฟโรด พี่น้องคนที่เล่นรถ เอส ยู วี สี่คูณสี่ อยู่แล้ว นะครับพวกนี้ขายดีทุกรุ่น ขายดีทุกรุ่นเพราะว่าผมเองอยู่ที่ร้านมงคลคาเองก็ ก็มีครบทุกรุ่นเหมือนกัน <laughs> มีครบทุกรุ่นเหมือนกันอยู่ที่นี่คือสะสมแต่รถเก่าเก่าเก็บเลยจนถึงตัวใหม่สุด นะครับใครสนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากจะได้คันนี้เทคโนโลยีณปัจจุบัน Toyota Prado หนึ่งห้าหนึ่ง สองจุดแปด ที แซด จี ตัวท็อปสุดโมเดล ยี่สิบสาม ใหม่กิฟออปชั่นใหม่เทคโนโลยีใหม่ขับดีขับนิ่มขับสนุกขับลุยได้แต่ผมคันนี้ผมขออนุญาตไม่ขับโชว์ ขออนุญาตไม่ขับโชว์ขอขายแบบใหม่ๆกิ๊บกิ๊บแบบนี้ สามล้าน เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสนใจก็สายตรงปรึกษาได้นะครับสายตรงปรึกษาได้คันนี้ยังไม่มีชื่อใคร นะครับยังไม่มีชื่อใครยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นชื่อใครนะครับยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นชื่อใครสนใจท่านได้เป็นคนแรกแน่ๆนะครับท่านได้เป็นคนแรกอย่างแน่นอน ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 รีวิวทีไรฝนจะตกทุกที <laughs> สำหรับคลิปนี้คันนี้คุณภาพสูงอย่างแน่นอนนะครับฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมขอบพระคุณ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน subscribe ที่ติดตามมงคลคาในช่องของ YouTube เรา มุ่งไปสู่ สองแสนห้าหมื่น ภายในปีนี้นะครับก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยเราก็จะมีรถดีมีคุณภาพรถมือสองแบบไม่ต้องวัดดวงนะครับซื้อแบบคุณภาพราคายุติธรรมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ